กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nongnew นะครับผมวันนี้ผมจะมาไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาแจกเซตสำหรับคนที่สายฟรีวงเล็บไม่มีคูณสามนะครับไม่มีคูณสามนะครับจะจบ จะจบภายในราวๆหนึ่งนาทียี่สิบ ขั้นต่ำนะที่ผมเคย test มา ใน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 โหมดนี้นะ หนึ่งนาทียี่สิบครับตามที่ผมไป ไป test มาหลายๆรอบมีมีหลาย test มาก มีหลายเซตมากครับมีหลายเซตมากที่ ที่แบบที่ผมเคยทำได้นะมีร้อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีร้อยมีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสิบ หนึ่งนาทีสิบบ้างหนึ่งนาที อ่าสิบเอ็ดหรือว่าอ่าราวๆไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับเซตเซตแรกเนี่ยผมให้ อ่ามีเซตนี้นะครับตามนี้เลยนะครับผมเซตนี้อีกเซตหนึ่งที่ผม ที่ผมทำได้นะไม่ใช่ Skeleton King นะเออคือคือตัดตัดสกิลอ่า Skeleton King ออกเลยแล้วก็ เอานี่มาแทน นะครับ มีเลย อ่าเซตนี้ ประมาณนี้ครับ เซตนี้จะอ่า เอ่อ อ่านี่เซตนี้โอเคเดี๋ยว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 เอาทีละตัวเอาทีละตัวนะครับคือเซตเซตที่ดีที่สุดแนะนำตามนี้ครับแนะนำตามนี้นะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทียี่สิบบางครั้งอาจจะ late late ไปหนึ่งนาทีสามสิบก็มีนะครับเพราะเพราะว่าตัวซอนซอนจิอูเนี่ยอาจจะแบบ เดินเร็วไปหน่อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะไปปรับความเร็วความ speed ลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเซตก็ประมาณนี้ครับเอาตัวแรกเลยนะครับตัวแรกที่เราจะใช้นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผม อ่า จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรขออภัยนะครับผมอ่าโซ ใช้โซโซโซนี้นะครับนะตามนี้เลยนะครับส่วน อ่าก็จะจัดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอจัดแป๊บนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า อ่า อ่าประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดปิดเดี๋ยวขยับกล้อง ขอขยับกล้องก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม เซตจะประมาณนี้นะครับของ อ่า ไอของของอะไรวะของโจโจ้อ่ะเออมันมันเป็นของอนิเมะโจโจ้นะครับจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วย มาดูของซอนจินวูนะครับนี่คือ damage หลักของเรานะครับ damage หลักของเราคือซอนจินวูนะครับผมที่เหลือน่าจะเป็นตัว buff นะครับสี่ตัวเป็นตัว buff ล้วนๆเลย นะครับผมไปดูซอนจินวูกันนะครับผม ซอนจินวูนะครับเซตจะประมาณคร่าวๆนี้ครับเนื่องจากอะไรถึงถึงถึงได้เซตนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อ่าบอสนะครับหรือหรือเจ้าของอ่าเกมนี้นะครับ ให้ ไม่ใช่ให้ดิ buff buff กลับมาแล้วนะครับผมซอนจินวู buff กลับมาแล้ว เลยยัง เลยเลยเป็น damage หลักของของทีมนี้สำหรับสายฟรีนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ มีอะไรบ้างมีโซ มีโซประมาณนี้ครับอ่าประมาณนี้ของของสวมใส่ประมาณนี้เลยนะครับของสวมใส่ประมาณนี้เลยของซอนจินวูนะครับผมคร่าวๆก็ damage damage ประมาณ สามแสนนะครับผมเลือด หกหมื่น หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ speed อ่าไม่ใช่ attack attack cooldown นะครับหรืออ่า cooldown การโจมตีนะครับหนึ่งนาทีแปดวิประมาณนี้อ่าระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่แล้วก็ speed ประมาณ สี่จุดสาม ครับคร่าวๆประมาณนี้ critical critical อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ไอ้ damage critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีกอีก เจ็ดสิบ แล้วก็ skill passive อีก สามสิบห้า ก็ถือว่าดีสำหรับซอนจินวูเพราะเป็น damage หลักของเรานะครับผมส่วนต่อไปนี่ นี่ครับตัว buff ตัวแรกนะครับผมตัว buff ตัวแรกผมจะใช้อ่าลดคอยนะครับผมลดคอยแล้วก็เซตเซตของอ่าซัมเมอร์ครับทั้งอ่านี่แล้วก็เท้าแล้วประมาณนี้ ส่วนอันนี้ผมให้เป็นอ่า speed แล้วก็เพิ่ม damage อีกสิบเอ็ดอ่าอีกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็เซตประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ผมได้เป็นรถโซรถโซครับถูกต้องรถคอยไม่ใช่รถโซทุยรถคอยนะครับผมรถคอยของเนี่ยของอ่าซัมเมอร์นะครับผมมาลิงแดงของเรา ลิงแดงของเราจะเป็นอ่าโซ แล้วก็นี่ครับโซที่สวมใส่ Soul of Fire แล้วก็เซตสามเซตนี้ครับของซัมเมอร์แล้วก็มงกุฎประมาณนี้ครับมันมันมันไม่ค่อยเป็น damage หลักเท่าไหร่นะสำหรับที่ผมเอามานะครับลิงแดงแล้วก็อันนี้ด้วย ส่วนนี้นะครับผมใส่ประมาณนี้นะครับผมแต่ตามจริงอ่าของซายูผมผมแนะนำไปอีกแบบหนึ่งนะครับโซอีกแบบหนึ่งนะของของซายูเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับเซตของประมาณนี้นะครับ อันนี้เลยจะอธิบายยังไงในเมื่อผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะขอไว้จริง ประมาณนี้เลยครับ อ่าโซโซตามจริงผมจะใส่แต่ผมหาของไม่ทัน เออผมหาโซอีกอันหนึ่งไม่ทัน ถ้าถ้าถ้าได้โซอีกหนึ่งจะดีมากเลย ส่วนนี้ฮะกีฟรีนะครับผมกีฟรีของเรานะครับประมาณนี้กีฟรีของเรานะครับคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เออเออไปดูโซ โซของซอนยินอูอ่ะ ผมแนะนำจะเป็นอีกโซหนึ่งอ่าโซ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 มันต้อง craft ดิ โซนี่ฮะซอนจินอู ซอนจินอูผมแนะนำให้เป็นโซนี้จะดีกว่า อืม แนะนำให้เป็นโซนี้จะดีกว่าเพราะโซที่ผมใส่นั้นมันยังไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากใส่สุดอยู่นะ กับ อันเนี้ยอันนี้ใส่อยู่สองตัวบ้างใส่กับอ่ากีฟีด้วยอีกตัวหนึ่ง ใส่กับอีกีฟีด้วยเออใส่กับกีฟีด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วก็ซอนจินอูประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นของที่ อันนี้ปะโซ โซใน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 อ๋อ อ่าโซในของ ของอะไรวะของไอ้ลิงแดงอ่ะเออผมไม่ได้มันมาเสียใจมากเลยผม ตอนนั้นขี้เกียจไปหน่อย ผมอู้หน่อยก็เลยแบบเออไม่ได้โซนนั้นมาก็เลยแบบ ปรับใช้คร่าวๆนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันเอ้ยก่อนไปนะครับผมนะ นิ้วนะครับผมนิ้วแต่ละตัวเนี่ยอาจจะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับชอบแบบไหนทำแบบไหนก็ตามใจท่านผู้ชมแต่ผมจะประมาณคร่าวๆนี้ครับ ไหนจะลดลด skill cooldown บ้างแต่ตามจริงผมอยากให้เป็นอ่าลด อ่า ability ดีกว่าเออลด ability มันจะดีกว่าครับของแต่ละตัวของซอนก็จะประมาณนี้ครับ นะซอนประมาณนี้เลยนะครับผม ยูตะนะครับผมเออกว่าผมจะจำได้ยูตะนะครับเพิ่มเพิ่ม speed กับแต่ speed ผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมัน มันบางยูตะมันบางนะครับ ลิงแดงประมาณนี้ครับ แต่เปลี่ยน Attack ก็ได้นะไปเป็นลด ability กับเพิ่ม damage ability ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เลยครับแต่ละตัว นะ จะได้แบบ ข้ามตอนไปเลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้เลยครับคร่าวๆประมาณนี้เลย นะ ไป อย่ารอช้าครับไปพิสูจน์กันว่ามันจะถึง มันจะเลยหนึ่งนาที ไม่เกินหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบแน่นอนครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบ สำหรับคนที่สายฟรีนะ อ่ะมาดูกันท่านผู้ชม เนี่ย ถ้าปรับอ่าเนี้ยดูคูณสองนะครับผมจะใช้แค่คูณสองเท่านั้นเพราะอะไรผมไม่มีคูณสามนะครับ การอัพอัพแค่นี่เลยครับซอนอัพแค่ซอนพอครับเนี่ยดู damage ซอน ดู damage ซอนนะ เนี่ย บายละเนี่ยเด้งขึ้นแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม ร้อยกว่าร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเก้า เอ็ม ละ เด้งแป๊บเดียวครับ เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าให้ซอนดีๆคือไปลบ ไปลบอ่า speed ลง ไปปรับ speed ลงครับเพราะอะไรเพื่อเพื่อไม่ให้มัน อ่าตายไวนะครับให้มันอยู่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกจะดีกว่า ให้ปรับมันให้เหลือ C ลบก็ได้นะครับให้เหลือ C ลบก็ได้อย่างน้อยให้มันไม่ให้มันไม่อยู่ใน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 ไซส์เนี้ย ในเซตเนี้ยมันจะดีมากครับ เออเดี๋ยวผมลองไปปรับดูนะครับเดี๋ยวผมลองไปปรับดูเดี๋ยวขอขอเซตนี้ก่อน ว่ามันจะมันมันมันจะได้กี่นาทีผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้กี่นาทีนะครับผม มาดูกันครับ นะไม่ได้เร่งเวลาอะไรนะฮะไม่ได้เร่งเวลาอะไรสิ้นนี่คือคูณสอง นะครับสำหรับคูณสองเท่านั้นนะครับแต่คูณสามเนี่ยจบเร็วกว่านี้นะตายไปแล้วเห็นไหม คือจะดีมากถ้าซอนไม่ได้อยู่ในในในวงนี้มันจะแป๊บๆตายเลย นะครับผมมันจะแป๊บๆตายเลย เห็นไหมหนึ่งนาทีสิบเจ็ด ดี เนี่ยเซตนี้ดีครับหนึ่งนาทีสิบเจ็ดสำหรับคนที่ไม่มีคูณสาม กูด นะครับ very good เลยนะครับสำหรับสำหรับสายฟาร์มในอ่า อีเวนต์ของอ่า อ่าโบลอสนะครับอีเวนต์โบลอสดีมากเลยคูณสอง นะครับถือถือว่าที่ผมศึกษามาก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คูณสองนะครับถือว่าดี หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสิบเจ็ดหนึ่งนาทีไม่เกินหนึ่งนาทียี่สิบ หรือบางครั้งอาจจะโดดไปสามสิบก็มีเพราะอะไรเพราะซอน เพราะซอนอ่ะแบบไปตายเงี้ยเออมันมันไปตายมันไปอยู่ในวงด้วยเดี๋ยวผมไปลด speed ซอนก่อน ลด speed ซอนก่อนให้มันให้มันให้มันไม่เป็นเนี้ย เออ ให้มันไม่เป็นเป็น C ลบก็ได้อ่ะ หา C ลบก่อนโอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห วันไหนที่ไม่ต้องการคือ มามา โอ้โห C ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาก่อนท่านผู้ชม โอ้โห วันไหนที่ผมต้องการคือ อืม นะ โอ้โห C ลบฮัลโหลเออ C ก็ได้นะ ประมาณนี้ speed มันจะอยู่คร่าวๆเท่าไหร่ไม่รู้นะจากห้าเหลือเท่าไหร่มั้ง เนี่ยเหลือสาม น่าจะช้าสุดๆประมาณเนี้ย ให้เป็น C อ่ะแล้วพอไปอีเวนต์อ่ะเพื่อ เพื่อไม่ให้แบบซอนมันมันไปอยู่ในวงนั้นด้วยคือไม่อยากให้ซอนไปอยู่ในวงนั้นด้วย มันจะดีมากเพราะอะไรเพราะอ่า passive skill ของซอนจินอูคือถ้าเงาที่ ที่ซอนจินอูมันอัญเชิญมาตายอ่ะมันจะ buff damage ให้ซอนครับ เออมันจะ buff damage ให้ซอน มาแล้วครับซอนจินอูของเรานะครับมันจะ buff damage ให้ซอนนะครับ เออ นี่เห็นไหมมันพุ่งมาเลยอ่ะ มันจะดีมากครับถ้าถ้ามันไม่อยู่ไปอยู่ในวงแบบนี้ด้วย นะ มันจะดีมากครับถ้ามันไม่ไม่มาอยู่ในวงนี้ด้วย นะครับมันจะได้ไม่ต้องตายไวหรืออะไรยังไงมันจะดีมากครับ มันจะมันจะได้ไม่ต้องมาตายนะครับ คร่าวๆที่ผมศึกษามาก็ได้ประมาณร้อยไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ร้อยประมาณหนึ่งนาที อ่า ยี่สิบหรือสิบนาที ต่ำสุดนะที่ผมทำได้คือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีก็อีกสิบนาที ต่ำสุดเลย ถ้ามากสุดก็เลยไปหนึ่งนาทีสามสิบ คร่าวๆประมาณนั้นครับ หนึ่งนาทีสามสิบเลยบางครั้ง บางครั้งนะ คือบางครั้งมันพุ่งไปสามสิบก็มีหนึ่งนาทีสามสิบก็มี เออเนี่ยเห็นไหม เงาของซอนจินอูที่อัญเชิญมาน่ะ มันถ้ามันตายอ่ะมันจะ buff damage ให้ซอน มันจะ buff damage ให้ซอนครับ แต่ถ้าถ้าซอนตายปุ๊บน่ะเห็นไหม damage มัน reset damage reset ครับ อ่ะดูเนี่ย damage มัน reset มันก็เลยแบบตีช้าไปเลยครับ มันก็เลยทำให้ บอสตายเนี่ยห้าร้อยเห็นไหมเมื่อกี้ เนี่ยหนึ่งทียี่สิบเป็นไง นะท่านผู้ชมนำเซตนี้ไปใช้ได้ครับ ถ้าถ้าใครมีโซดีๆ ผมแนะนำให้ใช้โซที่ผมบอก นะครับ มันจะจบได้เร็วกว่านั้น ประมาณไม่เกินยี่สิบอ่ะ ผมตีไปเลยไม่เกินยี่สิบนาที หนึ่งนาทียี่สิบอ่ะ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำที่ผมทำเอ้ยไอไอคือสูงสุดที่ทำได้นะครับหนึ่งนาทียี่สิบ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อืม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรจริงนะ มาแนะนำสำหรับคนที่สายฟรีที่ไม่มีคูณสามนะครับ ที่ไม่มีคูณสามนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่นะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดต อ่าถ้ามีอะไรแบบ มาตีเร็วขึ้นอ่าถ้า buff อ่าไม่ใช่ buff ถ้ามาผมหาเซตที่ดีกว่านี้สำหรับสายสายฟรีไม่มีคูณสามนะครับผม ถ้าดีกว่านี้มาผมจะแนะนำนะครับ ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณนะครับผม subscribe ด้วยบ๊ายบายวู้